สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้เรามาเริ่ม ทำนาปรังกันนะครับ ในแปลงแรกนะครับ คราวนี้ผม ให้เขานะครับ ชักร่องก่อนนะครับ หลังจากที่ ทำเทือกไปแล้วเมื่อวานนะครับ คราวนี้ก็ชักร่องนะครับ เพื่อที่จะเตรียมหว่านก่อนนะครับ ชักร่องเพื่อจะเอาน้ำออกจากแปลงนาให้หมดนะครับ ไม่ให้มีน้ำขัง ถ้าเกิดน้ำขังนะครับ มันก็จะทำให้เมล็ดข้าว เน่านะครับ ไม่งอกนะครับ คราวนี้ก็ทำการ ชักร่องก่อนนะครับ โดยใช้รถไถเล็กนะครับ ฤดูนาปรังนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ปีนี้นะครับ เริ่มทำที่สองไร่ครึ่งก่อนนะครับ ผมใช้ เมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ ซี พี ไรซ์ตองแปดนะครับ อันนี้ประเดิมประเดิมก่อนนะครับ เป็น ซี พี ไรซ์ตองแปดนะครับ ก็ทำอยู่ นี่แปลงแรกใช้ สองจุดห้า ไร่นะครับ วันนี้ก็ได้เวลา หว่านนะครับ นาปรังนะครับ เพราะว่าวันนี้น้ำค่อนข้างจะเหลือน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องรีบนิดนึงนะครับ เราต้องทำการชักร่องก่อนนะครับ นะฮะ เพื่อเอาน้ำออกก่อนนะฮะ อันนี้ตอนเย็นแล้วนะครับ ข้าวก็งอกนะครับ เมล็ดก็งอกออกมาแล้วนะครับ อันนี้เตรียมพร้อมที่จะหว่านได้แล้วนะครับ ถ้าเราทิ้งไว้นานนะครับ เดี๋ยวรากมันยาวนะไม่สามารถที่จะใช้เครื่องพ่นได้นะครับ มันจะติดที่เครื่องพ่นนะครับ ลำบากต่อการ หว่านอีกนะครับ อันนี้ผมแช่ข้าวไว้สอง สองวันนะครับ แล้วก็ แช่ในน้ำสองวัน แล้วก็เอามาบ่มไว้บนบกหนึ่งวันนะครับ แล้วก็นำมาหว่านนะครับ หว่านข้าวโดยใช้เครื่องพ่นนะครับ วันนี้นะครับ เมล็ดข้าวก็เดี๋ยวจะให้ดูครับว่าเมล็ดข้าวเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็ทำการ พ่นเรียบร้อยแล้วนะฮะ สองไร่ครึ่งใช้อยู่สี่ถังครับ สี่สิบกิโลกรัมนะครับ จะให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ที่ ข้าว งอกเป็นยังไงบ้างนะครับ อัตราการงอก นะครับ งอกประมาณนี้นะครับ แช่ไว้สอง สองวันนะ แช่น้ำไว้สองวันกับ อีกขึ้นบกหนึ่งคืนนะครับนะครับ ข้าวก็จะงอกประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็นำไปหว่านได้เลยนะครับ ครับ